สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้เราพาทุกคนกลับไปที่สนามบินสุวรรณภูมิกันอีกแล้วนะครับ การเดินทางในวันนี้ครับเป็นการเดินทางในเที่ยวบินปฐมฤกษ์กันอีกครั้งนะครับวันนี้เป็นวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับกับเส้นทางการบินใหม่ล่าสุดของไทยเวียตเจ็ทนะครับบินตรงจากสุวรรณภูมิสู่สุราษฎร์ธานีนะครับก็ถือเป็นจุดหมายปลายทางแห่งใหม่แห่งที่ 5 ในประเทศไทยที่ไทยเวียตเจ็ทเปิดให้บริการในปีนี้นะครับ และเราก็จะออกเดินทางกับเที่ยวบินนี้ครับ VZ350 นะครับ จากกรุงเทพไปสุราษฎร์ธานีนะครับออกเดินทางเวลา 9:30 นนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาเรียกขึ้นเครื่องแล้วนะครับ แล้วก็นั่งรถบัสมาถึงเครื่องบินของเราแล้วนะครับ Airbus A320 ลำนี้นะครับที่จะพาเราไปสุราษฎร์ธานีในเช้าวันนี้นะครับเดินขึ้นเครื่องครับเช่นเคยครับในเที่ยวบินปฐมฤกษ์ทุกครั้งนะครับก็มีการแจกของที่ระลึกนะครับให้กับผู้โดยสารนะครับก็เป็นหน้ากากผ้าของไทยเวียตเจ็ทนะครับ ก็ขึ้นเครื่องมาด้วยบรรยากาศคึกคักนะครับของการต้อนรับของผู้โดยสารในเที่ยวบินปฐมฤกษ์ในเที่ยวบินนี้นะครับ ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับเดี๋ยว จะไปดูกันว่าในเที่ยวบินปฐมฤกษ์เที่ยวบินนี้ครับจะมีกิจกรรมพิเศษอะไรบ้างนะครับทั้งที่ ระหว่างการเดินทางบนเครื่องบินนะครับแล้วก็ที่สนามบินที่สุราษฎร์ธานีนะครับที่รอต้อนรับสายการบินใหม่ที่จะให้บริการในเส้นทางนี้นะครับระหว่างกรุงเทพสุวรรณภูมิกับสุราษฎร์ธานีครับ ตอนนี้เครื่องบินของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับเริ่มต้นการบริการบนเที่ยวบินนะครับด้วยการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มนะครับให้กับผู้โดยสารนะครับรวมถึงให้บริการกับ ผู้ที่สั่งจองอาหารมาล่วงหน้านะครับใครสนใจจะ รับประทานอาหารเครื่องดื่มบนเครื่องนะครับก็เปิดในเมนูที่อยู่ในกระเป๋าหน้าที่นั่งก็ได้นะครับแต่ว่าเที่ยวบินนี้นะครับเป็นเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะครับ จะต้องไม่ได้มีแค่การบริการตามปกตินะครับเพราะว่าบนเที่ยวบินนะครับจะมีการแสดงชุดพิเศษนะครับ อีกแล้วนะครับวันนี้เป็นการแสดงชุดมโนราเบิกฟ้าเมืองคนดีนะครับก็สร้างสีสันและบรรยากาศครับสำหรับการเดินทางในเที่ยวบินปฐมฤกษ์สู่สุราษฎร์ธานีเมืองคนดีนะครับ
เที่ยวบินปฐมฤกษ์บินตรงจากสุวรรณภูมิสู่สุราษฎร์ธานีค่ะ ในโอกาสพิเศษนี้นอกจากการแสดงชุดพิเศษนี้นะคะ ชื่อว่ามโนราเบิกฟ้าเมืองคนดีเพื่อต้อนรับทุกท่านเมื่อสักครู่แล้ว เรายังมีกิจกรรมสุดเซอร์ไพรส์ค่ะ จับฉลากแจกบัตรโดยสารฟรีอีกด้วยค่ะ
นอกเหนือจากการแสดงชุดพิเศษครับมโนราเบิกฟ้าเมืองคนดีแล้วนะครับ ก็ยังมีการ จับฉลากครับแจกรางวัลบัตรโดยสารฟรีให้กับผู้โดยสารที่ร่วมเดินทางในเที่ยวบินนี้แล้วก็โชคดีด้วยนะครับ โดยผู้บริหารของไทยเวียตเจ็ทนะครับ ซึ่งเดินทางกับเที่ยวบินนี้ด้วยนะครับ ก็มาจับฉลากแจกรางวัลนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะถึงสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ การเดินทางจากสุวรรณภูมิไปสุราษฎร์ธานีก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับบนอากาศนะครับ แล้วเที่ยวบิน VZ350 ของเราก็ลงจอดที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีนะครับ ตอนนี้กำลังเลี้ยวเข้ามาจอดหน้าอาคารผู้โดยสารนะครับ ที่ภาคพื้นนะครับมี การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ จากผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีนะครับ รวมถึงตัวแทนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็มารอต้อนรับนะครับ มารอมอบพวงมาลัยดอกไม้นะครับ แล้วก็ มอบของที่ระลึกต่างๆ ให้กับผู้โดยสารที่เดินทางในเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะครับ นี่นะครับทางทททนะครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ ก็มามอบของที่ระลึกให้กับผู้โดยสารที่เดินทางมาในเที่ยวบินปฐมฤกษ์นะครับ เป็นไข่เค็มไชยานะครับ สัญลักษณ์อย่างหนึ่งของสุราษฎร์ธานีแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะเดินทางไปเที่ยวต่อที่เกาะต่างๆนะครับ เช่นเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่านะครับ มาลงเครื่องที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์บริการรถรับส่งไปยังท่าเรือนะครับ แล้วก็จำหน่ายตั๋วเรือพร้อมนะครับ ก็สะดวกสบายมากๆนะครับ ถ้าเกิดจะไปเที่ยวต่อที่เกาะต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ